หากคนเราลงมือทำโดยไม่เคยคิด ชีวิตก็อาจไร้ซึ่งความสำเร็จ หากคนเราเก่งเรื่องการคิด แต่ชีวิตไม่เคยได้เริ่มลงมือทำ ผลลัพธ์ก็คงเป็นศูนย์ไม่ต่างกัน เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนวิกฤตชีวิตพิชิตด้วยดิน
คุณผู้ชมครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าไม่มีใครที่จะสามารถรับรู้ชะตากรรมของตัวเองในภายภาคหน้าได้ ดังนั้นการเรียนถูกเรียนผิดในชีวิตประจำวันนี่แหละ ที่จะสามารถบอกได้ว่าเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้มีความสุข แต่สำหรับชีวิตของเกษตรกรที่ผมจะนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้ เขาคือสายเลือดชาวนาภาคอีสานในจังหวัดบึงกาฬที่มีชะตากรรมไม่ต่างจากหนุ่มสาวชาวอีสาน นั่นก็คือการต้องทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดออกไปหางานทำในเมืองกรุง แต่ระหว่างทางที่เขาตามหาฝันอยู่ในเมืองหลวงนั้น เขาก็ได้พบเจอและได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมาย จนสุดท้ายเขาเลือกที่จะกลับมาบ้าน กลับมาเป็นอาชีพเกษตรกรอย่างเต็มตัว และกลับมาเป็นอาชีพชาวสวนยางพาราด้วยความภาคภูมิใจ รายการดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใด คุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ
หากคนเราลงมือทำโดยไม่เคยคิด ชีวิตก็อาจไร้ซึ่งความสำเร็จ หากคนเราเก่งเรื่องการคิด แต่ชีวิตไม่เคยได้เริ่มลงมือทำ ผลลัพธ์ก็คงเป็นศูนย์ไม่ต่างกัน เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนวิกฤตชีวิตพิชิตด้วยดิน
เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ไม่เคยดับสลายไปกับบ้านแม่ฉัน เครียดเพราะความยากจนเหมือนคนบ้าไร้กำลัง
ภาพวันนั้นยังชัดเจ น คิดถึงที่ไรน้ำตาก็ไหล
ในวันที่ชีวิตต้องเดินทางจากบ้านต่างถิ่นฐาน หอบหิ้วความฝันและความหวัง มุ่งหน้าสู่เมืองกรุง ไม่มีลูกอีสานคนไหน ปฏิเสธความผูกพันที่มีต่อถิ่นฐานของตัวเองได้ บางคนกลับมาพร้อมกับความสำเร็จของชีวิต ตรงกันข้ามกับอีกบางชีวิตที่ต้องกลับมาด้วยความล้มเหลว แต่อย่างน้อยผืนดินของบ้านก็ไม่เคยทอดทิ้งพวกเขาเหล่านั้นไปไหน และยังคงรอพลิกชีวิตปลายทาง อีสานพลัดถิ่นของพวกเขาทั้งหลาย สวนยางพารากว่า สี่สิบสาม ไร่ ปกคลุมเชิงเขาในอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ เป็นเสมือนผืนเกษตรกรรมพลิกชีวิตของนรสิงห์สายไพศาลผู้เคยมีความท้อแท้ผิดหวังกับชีวิตในเมืองกรุง เพราะมันคล้ายกับฉากตอนชีวิตที่หนุ่มสาวอีสานต้องเผชิญเช่นเดียวกัน แต่จะแตกต่างกันบ้าง กระตรงที่นรสิงห์ไม่ได้กลับมาพร้อมกับความสำเร็จของชีวิต
หน้านาทำนาแต่พอเสร็จหน้านาแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็ต้องเข้าไปทำงานกรุงเทพ หาเงินพอถึงหน้าทำนาก็กลับมา ทำนาต่อไปตอนแรกเข้าไปครั้งแรกเลยก็เข้าไป โรงงานเย็บผ้านะครับก็ไปตัดผ้าไปตัดเสร็จได้ครับ ไปฝึกก่อนครับก่อนค่าแรงวันละร้อย ทำไป ได้สักสองสามปีก็พอดีได้ยินเพื่อนเขาบอกไปทำงานต่างประเทศได้ตังค์เยอะก็เลยไปสมัครกับบริษัท ก็เลยไปต่างประเทศครับ ประมาณปี สามหกสามเจ็ดนี่ครับ ไป ทำงานเก็บส้มครับตัดผักอยู่ประเทศอิสราเอลครับไปโดนหลอกครับนี่ โดนหลอกไปได้สามเดือน พอดีเขาหลอกไปทำงานก็เลยต้องกลับมาครับโอ้อุดรก็ติดอันดับหนึ่งนะครับเมืองอุดร ไปต่างประเทศทำงานต่างประเทศครับก็ไปไปวันนี้มัน ไม่ได้ทำงานนะ ไปปุ๊บไป นายจ้างมันซื้อไป ซื้อไปก็ทำบ้างไม่ทำบ้างทำงานแต่เงินก็ไม่จ่าย ก็เลยต้องได้กลับมา แต่เมื่อก่อนมันยังไม่แพงเหมือนทุกวันนี้ แต่กลับมาบริษัทก็ให้คืนอยู่ พอกลับจากเมืองนอกมาก็ ไปเป็นทหารครับทหารอยู่สองปีครับออกจากทหารมาก็ กลับไปทำงานกรุงเทพอีกครับ มันไม่มีตังค์ครับบ้านนอกเราไม่มีอะไรทำก็ต้อง กลับเข้าไปทำงานที่กรุงเทพอีกครับ ไป รับเหมาตัดผ้าครับแฟนก็ เย็บผ้าผมก็รับเหมาครับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยครับไม่มีตังค์กินข้าวต้องไปวิ่งไปอาศัยตามญาติบ้างไปหาน้องบ้างน้องทำงานกรุงเทพ ไปนอนพักตามญาติบ้านญาติ โอ้ตอนนั้นก็รู้สึกท้อแท้ไม่มีอะไรเลย ว่า จะทำยังไงดี เพราะหนีจากบ้านไปเนาะ อยู่กรุงเทพไม่มีตังค์ติดตัวเลยก็มี
สิบปีก่อนนรสิงห์เป็นหนึ่งในหนุ่มสาวชาวอีสานที่เลือกจะเดินทางเข้าไปทำงานโรงงานเย็บผ้าในกรุงเทพช่วงฤดูกาลทำนาแล้วเสร็จเพื่อแลกกับค่าจ้างวันละหนึ่งร้อยบาท เวลาผ่านไปกว่าสามปีเขาตัดสินใจมุ่งหน้าไปทำงานเก็บผักที่ประเทศอิสราเอลแต่กลับถูกนายจ้างหลอกและจากนั้นชีวิตของนรสิงห์เหมือนกับเรือลำน้อยท่ามกลางมหาสมุทรไร้ทิศทางจนถึงขั้นไม่มีเงินใช้สักบาทก็ยังเคยเกิดขึ้นกับเขามาแล้ว
อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำเนาะ ช่วงนั้นไม่ จะไม่รู้จะกลับมาทำอะไรพอดี ต้องไปรับเหมาตัดผ้าอีกรอบสองนะครับ เพิ่งจะฟื้นขึ้นมามาขับวินอะไรนี่เนี่ยฟื้นขึ้นมาก็เห็นเขาขี่อยู่เราทำงานอยู่เห็นว่ารายได้น่าจะดีเนาะเราทำก็สบายเนาะ ก็เลยต้องไป เช่าเสื้อเขาวิ่ง ตัวละพัน เมื่อก่อน เดือนหนึ่ง พันหนึ่ง ขับวิ่งทำงานด้วยวิ่งวินด้วยก็ขับวินนี่ก็ค่ากับข้าวเนาะ ทำงานนี่ก็เก็บ ก็พอได้ ช่วงนั้น เมื่อก่อนมันก็น่าจะได้นะค่าครองชีพไม่สูงทำงานที่กรุงเทพ แต่หลังๆมานี่ไม่ได้ละเงินเดือนหมื่นนี่ไม่พอใช้แล้วที่กรุงเทพ พอดีช่วงช่วงนึงที่ทำงานได้นะพี่ไม่ได้เงินมาซื้อที่ไว้ ซื้อที่แล้วปลูกยางไว้ พอดีให้พ่อตาดูแลให้อยู่ ก็ส่งตังมา ปลูกยางใส่ปุ๋ยยางพอดี ยางพอเปิดกรีดผมก็เลยกลับมากรีดยางหนองคายเมื่อก่อนเป็นหนองคายเนาะเดี๋ยวนี้มันขึ้นบึงกาฬ กลับมาที่เซกาบึงกาฬเนี่ยครับ กลับมาเที่ยวนี้ก็ คิดว่าจะทำเกษตรเต็มตัวพี่ขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ย ความคิดมากรีดยางนี่แหละ
ไม่แปลกมากนักที่ความล้มเหลวในชีวิตจะทำให้คนคนหนึ่งคิดถึงผืนแผ่นดินบ้านเกิดขึ้นมาโดยสัญชาตญาณแต่จะมีสักกี่คนที่เมื่อเดินทางกลับมายังผืนแผ่นดินบ้านเกิดแล้วจะสามารถหาวิธีการพลิกชีวิตตัวเองได้ด้วยวิถีดั้งเดิมแต่สำหรับนรสิงห์เขาเป็นเสมือนสายเลือดชาวนาที่เคยผ่านชีวิตเหนื่อยยากมากับครอบครัวทำให้ประสบการณ์เหล่านั้นกลายเป็นความรู้สำคัญในวันเปลี่ยนชีวิต
ใช้ควายไถสมัยก่อนเนาะ มันไม่ได้มีรถไถทุกวันนี้ ชีวิตวัยเด็กก็เหมือนชาวบ้านบ้านนอกธรรมดาเนี่ยทำไร่ทำนา ช่วยพ่อไถนา ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีเข้ากรุงเทพ มันไม่มีอะไรทำเลยเสร็จหน้านาปุ๊บก็ต้องเข้าไปทำงานกรุงเทพครับ มันมีหน้าเดียวคือหน้านาหน้าฝน
สวนยางที่เขาเคยปลูกไว้ตั้งแต่สมัยทำงานในเมืองกรุงกลายเป็นทรัพย์สินชิ้นเดียวในเวลานี้ที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของเขาและครอบครัวได้และนี่จึงเป็นอาชีพบั้นปลายชีวิตของชายวัยกลางคนชาวบึงกาฬคนนี้กระทั่งวันหนึ่งเขาได้มาศึกษาเรียนรู้รูปแบบเกษตรดินดีก่อนนำมาใช้กับสวนยางของตัวเองมันยิ่งทำให้สวนยางแห่งนี้เป็นเสมือนขุมทรัพย์อันมีคุณค่าเพราะรูปแบบเกษตรดินดีไม่ได้พลิกเพียงชีวิตของนรสิงห์เท่านั้นแต่มันหมายรวมถึงทุกชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศของสวนยางและชีวิตอันยั่งยืนของครอบครัวสายไพศาล
มาวันนี้ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีเคมีลวงตานำพาแต่ความยากจน จะไม่จน อีกต่อไป หลังเป็นสายน้ำยางไหลดังอุ่นไอ น้ำนมแม่ จะกลับไปเฝ้าดูแล สวนยางด้วยดินที่ดี เหนื่อยพอแล้วจะพอจะแม่จะลูกขอตอบแทนพระคุณ ปลดหนี้สินหนี้ความทุกข์ระทมตรอมตรมจากสารเคมีจะกลับไป คืนชีพด้วยดินที่ดี เพราะดินที่ดีนั้นให้ ให้ธาตุอาหารให้ความชุ่มชื้นให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทยกลับคืนมา
สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี เพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์ บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นได้กับผู้ที่คิดและลงมือทำ เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอน วิกฤตชีวิตพิชิตด้วยดิน ได้ในตอนต่อไป
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานตมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอว่าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช ทอช